สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านวันนี้พบกับผมพี่เบิ้มวัวชน เรามาเลโกเอกล้องสนามชนโคบ้านบอโลในวันที่เก้านี้สมาชิกโคนี้นะครับเป็นการชนระหว่างโคก้าวห้ามเป็ดนำใจกองหนองไม้กายโคเป็ดทวี สังจนกับโคนินแซมกองสยามหรือว่าอู้ข้าวกองอบตเบากองวังหัวโคนี้จริงรางวัลหนึ่งกิโลสมาชิกหนึ่งกิโลเรามาวางพล็อตแบบย่อๆต่างซ่องไว้ ก้าวห้ามเป็ดนำใจนี่ก็ว่าเคยชนะนะ แล้วก็มาแพ้ให้กับก้าวล่างตีนากรตังสมาชิกแล้วล่าสุดนะลบมาชนะ ที่ควนธานีสมาชิกจนประเบศฝีมือนะไม่ปะทานะตุบต่อนักมีน้ำใจสมาชิกตัวนี้นะ สำหรับสมาชิกท่านใดที่จะเล่นวัวเล่นได้คำได้บางได้ให้กดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่เบิ้มวัวชน เรามาวางพล็อตกองโคจนกันมั่งสมาชิกโคนินแซมกองสยามหรือว่าอู่เก้านี่ก็ว่าล่าสุดชนะเจ้าตรงมาสมาชิกจนประเภทฝีมือนะไม่ปะทะต่างดีเลี่ยมดีสมาชิกประเภทแทงเหนียว มีน้ำน้ำออกน้ำต้นกันตัวนี้สมาชิก สำหรับหัวโคนี้นะ แข็งเจอแข็งลาวสมาชิกดีเจอดีนะใครจะอยู่ใครจะไปมีคำตอบณสนามชนโคบ้านบอลอในวันที่เก้านี้สมาชิก สำหรับสมาชิกท่านใดที่จะเล่นวัวให้ติดตามข่าวสารได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่เบิ้มขอบคุณครับ